สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนของวรดานะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันอังคารนะคะ เป็นวันอังคารนะคะวรดาใส่เสื้อสีชมพูนะคะ ใส่เสื้อสีชมพูอากาศเย็นๆก็เลยใส่เป็นเสื้อกั๊กนะคะ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เสื้อกั๊กตัวนี้ก็ตัดขายนะคะ ตัวนี้1,500นะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ได้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะนำเสนอเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าคลุมไหล่สวยงามนะคะเพิ่งมานะคะ สีสวยลายงามนะคะ ช่วงนี้สินค้าปรับราคานิดหน่อยแต่เราก็ยังไม่ปรับนะคะเราก็นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคาเดิมเช่นเคยนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากดู EP ด้านบนนะคะ EP 700 กว่าแล้วนะคะ แต่ตัวนี้คือเรียกว่า number นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจ อันนี้คือ number นะคะ number EP ด้านบนนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอ add เข้ามาเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้วรดาจะนำเสนอให้เลยนะคะนำเสนอเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ AA Premium นะคำว่า AA Premium คือผ้านิ่มนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะวรดาจะนำเสนอให้เลยนะคะ เป็นผืนที่1 number ที่1เป็นผ้าลายใหม่ล่าสุดเลยนะคะวรดายกนะคะ หอมหอมคามนะคะ เป็นผ้าเครือคามนะคะ ผ้าเครือคามแท้ของสกลนครนะคะ ลายสวยงามนะคะมาใหม่นะคะวรดายังเสนออยู่ในราคาเดิมนะคะ 580 บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะผืนหนึ่ง580 บาทนะคะ number 1นำเสนอเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ท่านใดสนใจรีบ add หน้าจอแคปไลน์เลยนะคะ สวยจริง ๆนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ 580 บาทนะคะ สินค้าเรางามแท้แน่นอนนะคะ number 1 580 บาทนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ลายนี้มีผืนเดียวนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอเลยนะคะ number 1นะคะ 580 บาทจ้า สวยนะคะ เนื้อผ้านิ่มนะคะ เนื้อผ้านิ่มสวยงามนะคะ ผ้าสี่ตะกอนะคะ สวยจริง ๆนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปเป็น number 2นะคะ number 2นี่ก็สวยงามแท้แน่นอนนะคะ ขอบเป็นสีเทานะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ สวยค่ะมาใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะคะ สีเทาอันนี้ก็มีอยู่ผืนเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ สวยค่ะ สวยจริงๆ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ 580 นะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอเลยนะคะ งามมากนะคะ เป็นผ้านิ่มสี่ตะโกนะคะ เป็นผ้านิ่มผ้าคามแท้ของสกลนครนะคะ เพียง 580 นะคะ ท่านใดเข้ามาแล้ว ฝากดูดีๆ แล้วก็ดูลายดู number นะคะ ตอนนี้ EP ด้านบน 700 กว่านะคะ ท่านใดที่ดูแล้วก็ให้แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ส่งมาเบอร์ที่ add ไลน์ได้ 25837ที่วรดาลอยไว้ด้านบนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะมีจริงพร้อมขายนะคะสินค้าของเรางามแท้แน่นอนนะคะสวยทุกผืนนะคะสินค้าการันตีได้ค่ะ โอเคนะคะต่อมาจะได้เป็นผืนที่3นะคะ เป็นผืนที่3นี่ก็สวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูลายเสียบนะคะ นานแล้วนะคะที่วรดาไม่ได้นะคะไม่ได้มานะคะแต่วันนี้ได้มาสวยงามจริงๆนะคะเป็นชมพูลายเสียบนะคะสวยจริงๆนะคะชมพูลายเสียบนะคะผืนนี้ก็เหมือนเดิมนะคะขายในราคาพิเศษ580นะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะขอยกเป็น number 3นะคะ580นะคะท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนท่านใดเข้ามาทีหลังได้ทีหลังนะคะลายเสียบนี้ก็มี1ผืนเท่านั้นนะคะเพียง580 บาทนะคะท่านใดสนใจรีบ add แคปหน้าจอมาเลยนะคะสวยจริงๆลายเสียบนะคะงามเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวยที่สุดเลยนะคะ นี่ค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวตัดชุดแสกตัดทางนี้นะคะสวยจริงๆนะคะ580โอเคนะคะต่อมาก็มาลายนี้นะคะลายนี้เคยมาแล้วนะคะแต่วรดาก็สั่งมาอีกนะคะถ้าลายไหนที่ยังสวยและงามก็สั่งมาทอมาอีกนะคะ580นะคะอันนี้ก็สวยนะคะเป็นลาย สวยนะคะลายหมี่ใหญ่นะคะสีเปลือกมะนาวนะคะสวยงามมากนะคะสีตั้งอ่อนหรือสีเปลือกมะนาวนะคะ580นะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดแคปหน้าจอได้เลยนะคะ number 4นะคะวรดายก number ให้เลยนะคะ number 4สวยงามแท้แน่นอนมาตรฐานนะคะ580นะคะสินค้าของเราโอนก่อนนะคะถ้าท่านอยากให้ส่งเร็วท่านก็โอนเงินเร็ววรดาก็จัดส่งให้เลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะถ้าท่านใดสนใจหรือ add ไลน์หรือคุยกันไว้ก็ประสานงานต่อนะคะ เพราะวรดาจะส่งสินค้าให้ท่านดูทุกผืนนะทุกอันนะคะ ต่อมานี่ก็สวยนะคะอันนี้เป็นลายชมพูนะคะแต่ชมพูคนละอย่างนะคะดูดีๆนะคะดูลายนะคะชมพูคนละลายนะคะสวยนะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวเช่นกันนะคะ580 บาทนะคะท่านใดเข้ามากอดได้ก่อนเข้ามาทีหลังได้ทีหลังนะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะอันนี้ก็ขอยกเป็น number 5นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 5 580เช่นกันนะคะท่านใดเข้ามาแล้วก็ดูดีๆนะคะฝากดูดีๆสินค้าเราตรงหน้าปกทุกผืนนะคะ580จ้าอันนี้ขอยกเป็น number 5นะคะ สวยค่ะสินค้าทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะตัดชุดแสกก็ได้งามมากนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ number 5ต่อมาเป็น number 6นะคะ อันนี้ก็เป็นเขียวตองอ่อนงามมากนะคะ เขียวตองอ่อนอันนี้ลายใหม่นะคะวรดาเพิ่งได้มานะคะพ่อแม่พี่น้องคะดูดีๆนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวจริงๆนะคะนำเสนอให้ท่านพิเศษเลยนะคะ เพียง580นะคะ สวยจริงๆนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ขายตรงหน้าปกทุกผืนทุกชิ้นนะคะ ตัวนี้ขอยกเป็น number 6นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ซื้อไปฝากไปต้อนให้ลูกให้หลานนะคะ ช่วงเกษียณนะคะ ช่วงงานเทศกาลปีใหม่ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ออกพรรษาซื้อฝากซื้อต้อนเป็นของขวัญนะคะ เป็นของขวัญของฝากของคนอีสานนะคะ จากสกลนครโดยตรงนะคะ สวยแท้แน่นอนค่ะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ขายตรงหน้าปกนะคะ เป็นคามแท้คามธรรมชาติของสกลนครสวยค่ะ งามมากนะคะ สินค้าของเราสวยทุกผืนนะคะ สินค้างามแท้แน่นอนนะคะ ต่อมาเป็น number 7นะคะ อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงเราเคยได้มานะคะ แต่ขายไปแล้ว ตอนนี้ก็มาอีกนะคะ สวยนะคะ ลายนี้นะคะ สวยจริงๆ ท่านดูดีๆนะคะ สีม่วงนะคะ งามทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ แล้วก็นำเสนอให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ เพียง580นะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ สวยที่สุดนะคะ ขอยกเป็น number 7นะคะ สินค้าเรามีแท้แน่นอนนะคะ number 7นะคะ พร้อมขายนะคะ พร้อมขายพร้อมส่งนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดแคปหน้าจอหรือ add ไลน์เข้ามาแล้วก็ขอความกรุณาพูดคุยกันให้ชัดเจนเลยนะคะ โอเคค่ะ เรานำเสนอให้สินค้าท่านมีแต่อันงามๆนะคะ สวยค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ดูดีๆนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ สินค้าตรงหน้าปกนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ต่อมาก็จะเป็น number 8นะคะ number 8นี่เป็นสีขาวนะคะ เคยมานะคะ แต่วดาขายไปแล้ว อันนี้มาอีกแต่เป็นลายอื่นนะคะ สินค้าเราสวยทุกผืนนะคะ ขาวสวยนะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ ขาวสะอาดบริสุทธิ์งามมากนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ เพียง580นะคะ ตัวนี้ number 8นะคะ ท่านใดสนใจรีบ add ไลน์เลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าเรางามมากนะคะ รับรองไม่มีตำหนินะคะ สินค้างามนะคะ สินค้าสวยจริงๆนะคะ580 บาทเท่านั้นนะคะ จากผืนละ900เราไม่ขายขายเพียง580นะคะ สวยทุกผืนนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ถ้าท่านใดไม่ F วรดาก็จะไปตัดเสื้อคลุมมาขายสวยนะคะ วรดาเพิ่งตัดมาสีขาวสวยงามมากนะคะ แต่ขายไปแล้วนะคะ โอเคนะคะ ต่อมาเป็น number 9นะคะ number 9นี่ก็สวยนะคะ สวยสวยจริง ๆนะคะนี่ค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ number 9นะคะ number 9นะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ number 9ค่ะ580นะคะ ท่านใดสนใจดูดีๆ ชอบลายไหน F ลายนั้นนะคะ580นะคะ สินค้าตรงหน้าปกทุกผืนนะคะ สวยงามแท้แน่นอนตรงหน้าปกทุกผืนนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ใหญ่ยาวแท้แน่นอนเลยนะคะ ตัดชุดแสกก็ได้นะคะ สวยนะคะ ตัดชุดแสกก็งามสินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ หมดแล้วมาอีกใช่ไหม โอเคนะคะ ตัวนี้ก็เป็น number 10นะคะ สินค้าลายนี้เคยมานะคะวรดาก็ขายไปแล้ว ตัดเสื้อมาก็ขายไปแล้วนะคะ สวยค่ะ ลายนี้งามมากเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ number 10นะคะวรดายกให้ท่านเลยนะคะ รู้สึกจะเข้าหน้าฝนแล้วมีปัญหาหน้าฝนฝนตก แต่ตอนนี้มีปัญหาหน้าหนาวลมมา <laughs> ลมมาฝุ่นเข้าร้านหมดเลยนะคะ number 10 580นะคะ ท่านใดสนใจ สวยจริงๆนะคะ ผ้างามมากงามทุกผืนนะคะ งามทุกผืนนะคะ สินค้าสวย ท่านดูดีๆนะคะ หายากมากนะคะ ผ้าลายพวกนี้นะคะ สวยค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะวรดาไปตัดเสื้อคลุมมาขายสวยงามมากนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ต่อมาก็เป็น number 11นะคะ สวยเหมือนกัน number 11ก็เป็นลายนี้นะคะ รู้สึกมี FC ท่านหนึ่งนะคะ ที่อยากให้หาคุณ ขาอะไรนี่แหละลืมแล้วนะคะนี่มาแล้วนะคะ ท่านต้องการนะคะ ดูดีๆนะคะ มาแล้ว เพราะว่าท่านให้หาให้แต่ก็ลืมส่งให้นะคะ ขอให้ท่านดูในไลฟ์ด้วยนะคะนะคะ ขาอะไรนี่แหละลืมแล้วขอโทษนะคะที่ลืม number 11นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ สินค้ามาตรฐานสินค้าสวยแท้แน่นอนนะคะ580เท่านั้นนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้มีแต่ลายสวยๆงามๆนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลย สินค้างามแท้แน่นอนนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะนำเสนอเพียงผืนละ580นะคะ วันนี้เรานำเสนอสวยๆทุกผืนเลยนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ แล้วเราจะมีอีกนะเนาะนี่ค่ะ โอเค เราก็จะมาอีกนะคะ สินค้ามาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ ลายนี้งามค่ะ งามสวยมากเลยนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สินค้าเรางามมากนะคะ สินค้า ไม่ได้โกหกและตรงหน้าปกทุกผืนนะคะ สินค้านะคะ อันนี้ก็สวย number 12นะคะ ตัวนี้วรดายกเป็น number 12นะคะ number 12นะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่ยกไปแล้ว number 11นะคะ ตอนนี้ number 12นะคะ สวยงามที่สุดเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ เมื่อท่านสนใจท่าน add ไลน์มาเลยนะคะ สวยค่ะ สินค้ามีลายและผืนนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ตัดชุดแสกก็ได้นะคะ ตัดชุดแสกก็สวยโอเคนะคะ งามทุกผืนนะคะ สินค้าเนื้อดี AA พรีเมียมผ้างามนะคะ AA พรีเมียมสวยจริงๆนะคะ สินค้างามค่ะ ผืนละ580เท่านั้นนะคะ และต่อมานี่เป็น number 13ค่ะ เป็น number 13ในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้านี้สวยงาม number 13นะคะ ที่วรดายกนี้เป็นผ้าลายสวยมาใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ สีเข้มคามแท้ของสกลนครนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ number 13นะคะ580นะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะ number 13อันนี้จะลงเป็นผ้าคลุมไหล่ AA Premium นะคะ580นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบ add ไลน์แคปหน้าจอเลยนะคะ580ทุกผืนค่ะ วันนี้เรานำเสนอสินค้างามๆทุกอันเลยนะคะ เอาไว้ฝากไว้ต้นนะคะ ช่วงนี้ก็มีกล่องมาแล้วนะคะ กล่องใส่ผ้าคลุมไหล่เล็กนะคะ แต่ว่า ผืนใหญ่นี่ยังไม่มานะคะ เดี๋ยววันสองวันก็มานะคะ มีกล่องเล็กมาแล้วนะคะ กล่องเล็กพร้อมใส่ผ้าพันคอมาแล้วนะคะ โอเค ในคลิปนี้เราก็มีผ้าคลุมไหล่ AA Premium ผืนใหญ่นะคะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว สวยทุกผืน ถ้าท่านสนใจท่านก็แคปหน้าจอนะคะ ดู EP ด้านบนดีๆนะคะ แล้วดู number ท่านต้องการ number ไหนแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะผืนหนึ่งเพียง 580 เท่านั้นนะคะ สินค้าของเรามีตรงหน้าปกพร้อมขายนะคะ ท่านใด F ก่อนได้ก่อน ท่านใด F ที่หลังได้ที่หลังนะคะ โอนเงินก่อนส่งให้ก่อนนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ขอความเมตตากรุณาเมื่อท่านสนใจหรือท่านต้องการผืนไหนก็แคปหน้าจอ add ไลน์พูดคุยกัน พูดคุยกันแล้วก็ตอบรับนะคะ ท่านจะเอายังไง จะให้ส่งวันไหน จะโอนเงินวันไหนก็ชัดเจนเลยนะคะ ดีๆงามๆทุกคนก็ต้องการทุกๆคนนะคะ ในคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เมตตาขอขอบพระคุณพ่อแม่ทุกคนที่ใส่ใจนะคะ ดูสินค้าในช่อง YouTube เมื่อแม่ๆท่านใดต้องการหรือเอาก็ บอกตกลงก็จบเท่านั้นนะคะ ขอความชัดเจนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพทุกคนค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ